ไกลไปหน้าหากินปลาวังใหม่ วังเก่าแสนสิบ่อนกะบ่งม สวัสดีครับแฟนคลับ FC พ่อแม่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้มาพ้อกับผมอีกคือเก่า จ่ารันพากินแซบ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินก้อยลอยเลือดคือเก่าพี่น้อง โอ้ย ก้อยลอยเลือด ใส่ไส้อ่อน ตับหวานๆ ใส่เพี้ย ใส่บีสดๆ ผักกับผักแกล้มได้ ผักอีเลิศ ผักกรอบ ผักไส้ กระเทียม หัวหอม บักมะระขี้นก พริกสดอยู่หลัง ใส่กับพริกสดอยู่ทางหลังเนี่ยพี่น้อง มาพี่น้องทางไกลทางไกล ว่าสิเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศ มาแซ่บๆกับจ่ารันครับมื้อนี้ ก้อยลอยเลือด โอ้ย งัวฆ่าเอง ได้เลือดหลายขนาดพี่น้อง โอ้ย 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 ขม พริกสดทางหลังพี่น้อง กินอยู่ในบ้านคือเก่ามื้อนี้ อยู่สวนบักพริกของแม่ มีเสียงรถเสียงนาแล้วพี่น้อง มีเสียงเพลงนำ เพิ่นเอาบุญหมู่บ้าน <laughs> โอ้ย โอ้ย แซ่บบักเขือ มาเด้อพี่น้อง มาใส่ก้อยลอยเลือดกับจ่ารันมื้อนี้ สดโลด <coughs> เลือดหลาย พี่น้องมะเขือ โอ้ย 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 โอ้ ไส้อ่อนนี่ ได้ย่างมาอีกแล้วมันก็ได้ ครึ้มๆ แดดๆ เด้อพี่น้องมื้อนี้ ว่าพายุสิเข้าทางไหนบุ ต้องหันครึ้มนี่พี่น้อง แดดไปลอยเหรอ ขมลำๆ ดีแท้ ใส่บักพริก ใส่บักเขือสดๆ คาสวนเลย ตับตัวพี่น้อง โอ้ โอ้ ไส้อ่อน ไส้อ่อน ตับไปแล้วพี่น้อง หวานดีครับ นี่ครับว่าตับหวาน ของแท้นะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้สำหรับเมนูก้อยลอยเลือด ใส่เพี้ย ใส่บีขมๆ กินกับบักพริก ใส่กับบักเขืออยู่หลังสวนของแม่ ฝากแฟนคลับ FC พ่อแม่น้องกินข้าวงายนำกัน ฝากแฟนคลับ FC พ่อแม่น้องสู่ทุกคนซอยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับจ่ารันพากินแซบนะครับเด้อ จ่ารันพากินแซบก็ขออวยพรให้แฟนคลับ FC พ่อแม่น้องสู่ทุกคนมีความสุขความเจริญ มีร่างกายที่แข็งแรง เจริญในหน้าที่การงาน กินเงินเงินไหลนอง กินทองไหลทองไหลมา นอนหลับก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติ โทษให้อภัยนะพี่น้องเด้อ สาธุ สำหรับมื้อนี้เมนูก้อยลอยเลือด ฝากแฟนคลับ FC พ่อแม่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้จ่ารันพากินแซบขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ